น่ารักอบอุ่นมากทุกคนใดๆก็ทุกคนอวยพรเนาะก็น้องนุกเขาก็ให้ผู้จัดการน้องออกมาพูดแล้วน้องก็พูดหลายๆอย่าง ฟังเอาไม่พูดดีกว่า ก็ตามนั้น น่ารักจริงๆปายน่ารักมากแล้วแบบว่า บอกไม่ถูกอ่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่น่ารักมากชอบ คือนุกจะบอกให้ปายลงไปเอาผู้จัดการขึ้นมาผู้จัดการน้องนุกไม่ขึ้นมา ไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นอะไรที่แบบน่ารักจริงๆไม่ไม่รู้จะพูดยังไง ก็นั่นแหละ ดูการกระทำเอาก็ อืม ไม่พูดดีกว่า ตามนั้นค่ะ อะไรเนี่ยบุ๋ม มันเป็นอะไรที่น่ารักและอบอุ่นมาก เป็นอะไรที่น่ารักจริงๆปายแสบมากปายดื้อทุกคนปายดื้อมากอะ
ย
เชิญนะคะพี่นุ๊กเหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้นะ ยื้อแย่งกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไปก่อน
อะไร
ยาย โอ้ไม่ โอ เอ็ม จี
<laughs>
เอาเอาเอาลงไปก่อนลงไปก่อนหนึ่งสองหนึ่งสองตั้ม
ซ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเริ่ม
เออ
ำอะไรอ่ะ
หนึ่ง
จะมอบอะไรหรือ
เออไม่รู้
ถึงขั้นพยงเหรอ
จะเซอร์ไพรส์อะไรเป็นของขวัญวันเกิด
อ่า
คลิปไม่ลงแต่เสียงมาพร้อม
โอเค
โอเคค่ะ
ทุกคน
เอาลงไปก่อนพี่พโย
<laughs>
เอาคลิปลงก่อนนะครับเอาคลิปลงก่อนนะครับ
เอาคลิปลงก่อนนะคะ โอเคค่ะ
ละทาง
One two
โอเคเลิศ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวคลิปก็ดูพร้อมกันนี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่
อันนี้อันนี้
อยู่เบื้องหลังผมมา แต่ไม่เคยที่จะเปิดเผยตัวว่าตัวเองทำอะไรบ้าง เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ จริงๆโดนดราม่าเยอะโดนด่าเยอะ จริงๆ โดนด่าเยอะมาก แต่ไม่ออกมาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น เขาเป็นคนที่เก่งมาก เป็นพี่สาวผมที่แสนดีมากๆทะเลาะกันดีกันทุกสิ่งทุกอย่างมีเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับ นี่คือเขาน่ารักมาก ผมเลยอยากจะให้ทุกคนได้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 เห็นโมเมนต์นี้ ได้ฟังคำพูดจากผม บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะอะไรเงี้ย จงมองในอีกอีกมุมหนึ่งพี่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะอะไร เพราะน้อง อะไรเงี้ย อ่ะพี่พูดสักหน่อย พี่ไม่เคยพูดสักทีกับทุกคน อย่ามาบีบน้ำตาจระเข้ ครับ
อ่า เชื่อฟังเนาะ
ฟังด้วย เออ อ่ะพี่พูดสักหน่อยเห็นทุกคนมางานน้องเป็นยังไง ทำงานอ่ะได้หลับได้นอนหรือยังได้กินข้าวหรือยัง จนได้ทางมาบอกว่ากินข้าวหน่อยนะพี่ คือบางครั้งนะผมจะ
ก็ อวยพรวันเกิดให้นุกธนดลนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่ที่ห้าแล้ว ที่ได้จัดงานวันเกิดให้น้อง ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้น้อง แล้วก็ เหมือนที่เคยพูดที่ผ่านมาตลอดว่า จะอยู่ข้างๆทั้งนุกทั้งปาย เอ่อตลอดไปอยู่แล้วค่ะ ก็เลย ไม่รู้ว่าทุกคำพูดอ่ะมันจะมันมันจะน่าเชื่อถือไหมแต่ว่าให้ดูการกระทำแล้วกันนะคะว่า
เบียดน้ำตา
นุกอ่ะรักนุกกับปายจริง ๆ แล้วก็ ทุกวันนี้ทำทุกอย่างก็ทำเพื่อน้องนะคะ
ผมจะเป็นคนพูดให้ก็ได้ สิ่งที่หลายคน พูดว่า หลายๆคนพูดว่าเขาคนนี้ จะไม่ชอบปายจะทำร้ายปาย ผมอยากจะบอกคนเหล่านั้นว่าอย่าคิดไปเอง ผมอยู่กับเขาตลอด ทุกครั้งที่เวลาทำอะไรเขาจะพูดถึงปายตลอดว่าคุณโดน เขาจะเรียกผมคุณโดนคุณโดน แล้วแล้วคุณปายล่ะ เขาจะพูดตลอด จริงๆตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบผมก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับคุณมาชอบได้แต่แค่อยากให้คุณเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดลองเปิดใจดูแล้วชีวิตคุณจะมีความสุข นะครับ จะ
เอา
ทั้งสองคนนี้ผมรักมาก พี่นกพี่โหน่ง ผมรักมากๆคือพี่ชายและพี่สาวผมเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วยครับ
โอเค
<laughs> ยังไงอะ
ไป
ครับ
พ่อแล้วไป
เออ
บังคับขึ้นมายาก
โอเค ดิว
ที่นี่ก็ไหลเนาะ โอ้ยโอเค
ผม ผมอะโลโล
ปิดมา โลโล
ด่าประจำหลายคนว่าแกด่าผมแต่ผมเป็นคนด่าแก
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ให้ไป
โอ๊ย
โล โอ้
มันเกือบพูดได้เลยนี่ ให้พิธีกรเขาพูด
เออเอาล่าสุด
ไป ไม่ไม่ไม่กล้าพูดเลย
ไม่พี่จะพี่ พี่ตะโกนลงไป
โอเค
ทำไมอ่ะ
ครับ
จะอยู่กันสองคนเหรอ
อยู่กันสองคนใช่ไหม
จะอยู่กันสองคนใช่ไหม
มีวงอยู่
ไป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 
เออโอเคอยู่กันสองคนเนาะ
โอเค ไม่
ไปไปไปใจเย็น
วงก็จะลงเหมือนกันไง
โอเค bye bye นะ
จะไปแล้วนะ
happy นะ
โอเค happy
เอ้ย สอยตัน
Happy Ending ดอ
สอยตัน สอยตัน มายกเค้กไปข้างๆหน่อยดิสอยตัน ไปยกดิไปยก
อ่ะวงลงวงลง
ไปช่วยกันแหละช่วยกันช่วยกันแหละมาด้วยกันช่วยกันเด้อ ไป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 ยกไปยกไป
เอออ่ะล่าสุด เค้กฉันหล่นหมดที่นี่ โอ้ย
เออ
อ่ะล่าสุด
สำหรับวันนี้
ยา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เย้